อ่ะ
อ่ะโอเคสวัสดีคร
สวัสดีครัับอ่ะ
บ
โอ้หายหน้าหายตากันไป อ่ะผมป๋าโอนะครับวันนี้หน้าใหม่นะครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนุบ้านรักนะครับ
อืม
จริงก็มาด้วยทุกครั้งนะครับแต่จะเป็นคนจับล่มเปิดไฟ
อืม อืมเป็นเป็นพลล่ม
ขับรถบ้าง ครับขับรถบ้างนะครับวันนี้ก็อยากมาทำงานให้เป็นประโยชน์ให้มันคุ้มกับเงินเดือนที่เขาจ่ายหน่อย
อ๋อ
นะครับผมนะฮะก็เลยขอขอทำงานหน่อยนิดนึง
ปกติมานั่งเฉย
ก็ไม่ได้นั่งครับไปเปิดไฟไปเปิดไฟไปขับรถอยู่คอยเสิร์ฟน้ำ
ๆอ๋อ เปิดเปิดเบียร์รอว่างั้น
ก็มีครับ
อ่ะอ่ะอ่ะปานุวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้อยู่ที่หนองแขม
หืม
กรุงเทพมหานคร เชิญครับเชิญครับผมเชิญครับผม อาจจะมีเอฟเฟกต์หน่อยนะครับพอดีถ่ายทำกลางกลางถนนเลยครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะฟิต
<laughs>
<laughs> กรุงเทพมหานครก็จะเป็นแบบนี้
อืม
นะครับพื้นที่แต่ละตารางเมตรตารางนิ้วจำกัดนะครับต้องใช้ให้คุ้มค่านะครับ
สุดยอดเลยอ่ะขอขอรายละเอียดหน่อย
แบบ สอง บี อาร์ นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งห้า นะครับขีดหนึ่งนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยสองชั้นสี่ห้องนอน
อืม
สามห้องน้ำ หนึ่งห้องพระนะครับผมแต่หลังนี้ไม่มีโรงจอดรถนะครับผมพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเก้าสิบตารางเมตรนะครับงบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่
อ๋อ
สามจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับ
อืม
หลังนี้สร้างเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม
จริงๆเสร็จประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เข้ามาพอดีติดสถานการณ์โควิดนะครับพื้นที่พื้นที่เขาไม่ให้เข้าพื้นที่ก็เลยแต่เจ้าของบ้านก็ยังไม่อยู่นะครับ
อืม อ๋อติดโควิดด้วย แบบแบบบ้านหลังนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันนะในในซีรีส์นี้นะ
ทรงนี้นะครับบอกเลยนะครับในเขตพื้นที่กทมนะเยอะมากแบบบ้านตรงนี้นะครับซึ่งเหมือน
เยอะมากเลยอ่ะ อืม
เอ่อกล้องครับตากล้องครับเอ่อตากล้องครับโทรศัพท์เอียงป่ะโทรศัพท์เอียงหรือเปล่า เห็นไหม
ถึงว่าผมทำไมขอบเอียงๆอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้เมาใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ได้ดื่มนะครับยังไม่ถึงเวลาครับผมยังไม่ถึงเวลา
<laughs> อ่า อ่ามาเดี๋ยวเราพากันไปชมสักหน่อยนะข้างใน
ครับครับ เราจะมาชมกันชนบ้านนะครับอันนี้อ่าใช่ไหมอันนี้ใช่กันชนไหม
นะเอาให้เอากันชน <laughs> อ๋อเหล็กตกแต่งเหล็กตกแต่ง
เดี๋ยวขับรถขับรถมาจะกลัวโดนหินกาบไงเอาเหล็กมากั้นไว้ก่อนนะครับอันนี้ต้องถามปาทิมนะครับเดี๋ยวถามปาทิมก่อนว่าออกแบบทำไมเนี่ยนะ
อ๋อ อืม เอามันไม่บังเหรอเนี่ยมันไม่บังหินเหรอ
ก็ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เห็นนะ
อ๋ออยู่ที่มุมมองใช่ไหมอยู่ที่มุมมอง
ถ้าอยู่ตรงนี้เห็นอ่าถ้าถ้าคุณ
อ่ะตรงนี้เป็นเป็นทางเข้าบ้านนะครับนะเดี๋ยวเราพารอบบ้านก่อนอันนี้ก็ เป็นฐานนะครับตกแต่งออกมาจะเห็นได้ว่ามีมีข้างเดียวนะปะโนะ
แล้วทำไมด้านนี้ไม่มีอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเขาเขาลืมทำหรือเปล่าเขาลืมทำหรือเปล่าไปดูแบบดีๆนะช่างมันลืมทำหรือเปล่าว่าทำไมมัน
มีข้างนี้ <laughs> มีข้างเดียว
มันมีแค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
อันนี้มีสามเส้นนะครับ อันนู้นมีสี่เส้น ตัวนี้เป็นสีภายนอกนี่จะเป็นชิลเนาะเป็นเป็นชิล
ชิลนะครับเราจะใช้ชิลวันของ ที โอ เอ นะครับภายในก็จะเป็นแนวของ
ครับ
Four Season นะครับ จะแยกประเภทในการใช้งานให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ
อืม
อันนี้อะไรอาจารย์ อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นอลูมิเนียมตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอบขาวนะครับเป็นอลูมิเนียมสีขาวกระจกใสเขียวนะครับกระจกใสเขียว
อลูมิเนียม จะจะเปลี่ยนเป็นสีดำได้ไหม
เอ่อเปลี่ยนได้ตัวอลูนะเปลี่ยนได้
เราไม่ได้ฟิตได้ไหมว่าบัตรหลังนี้ผมต้องบังคับให้คุณใช้สีขาวไงได้ไหม
แล้วแต่ลูกค้าเลยครับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะ
แล้วแต่ลูกค้า แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยได้ไหมเป็นไวนิลเป็นไม้อะไรได้ไหม
ได้ ได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับได้ทั้งจะชอบอะไรก็มาแต่ในแบบตั้งต้นก็
อ๋อ อืม
โดยปกติโดยมาตรฐานตามชั้นงานของมารักก็จะระบุว่าเป็นอลูมิเนียมไว้ก่อน
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเอานะถ้าไม่เปลี่ยนก็ตามนี้เลยอ่ะดูนะครับที่เห็นถามกันมาหลายคนนะครับอันนี้เป็นสาระหน่อยนะครับดูนะครับ
ใช่ อืม
ตัวรอยต่อนะครับระหว่างฟุตบาทนะครับกับตัวบ้านนะครับ
เขาทำไม่ดีนี่ไม่แตกอ่ะ
ครับ อ่ามันเป็นปกติครับว่าจะต้องแตกถ้าไม่แตกนี่ก็คือผิดปกติ
อ๋อ
คือมันจะดึงตัวบ้านลงนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องแตกนะครับ
อ่า โอ้นี่โฟมนะเนี่ยนี่โฟม
อ่าเป็นโฟมครับ
นะครับนี่โฟม
ก็คือฟุตบาทนี่เขาจะให้เป็นอิสระจากโครงสร้างของตัวบ้านนะครับเพราะว่าพื้นดินเนี่ยอาจจะมีการทรุดตัวเป็นปกติแต่ตัวบ้านจะไม่ทรุดเพราะว่าตัวบ้านมันจะนั่งอยู่บนเข็มนะครับตัวบ้านจะไม่ทรุดนะฮะ
อืม อืม อ๋อ ถ้าฟุตบาท ฟุตบาทซุดก็ซุดไปเลยตัวบ้านยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า ใช่ทรุดเฉพาะฟุตบาทนะครับแต่
มันจะไม่ได้ดึงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันจะไม่ดึงผิวฉาบจะไม่ดึงส่วนอื่นๆให้มันร่วงลงมา
สังเกตนะตรงนี้แตกออกไปผิวฉาบก็ยังเหมือนเดิมนะครับผิวฉาบก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ดึงผนังตัวฉาบออกไปนะสังเกตนะครับ
ใช่ นะ เป็นปกตินะครับเป็นปกติของของฟุตบาทนะครับ อ่ามาดูผนังนะครับตรงนี้ตอนนี้ด้านหลังบ้านแล้วนะครับตรงนี้อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร่องร่องร่องเป็นร่องครับเป็นร่อง
อื ม
อันนี้ไม่ใช่บัวนะครับไม่ใช่ร่องที่ใช้ช้อนขูดนะครับแต่อันนี้คือร่อง พีวี
<laughs>
ซี นะครับเป็นร่อง พี วี ซี ที่ใช้สำหรับงานตกแต่งผนังนะครับตัวนี้มันก็จะฝังในในงานผนังตอนในงานก่อฉาบนะครับ
ก็เป็นการเล่นพื้นผิวเล่น texture นะครับให้ดูมีมิตินะครับ
มาอยู่หลังบ้าน
อ่าตัวนี้เป็นหลังบ้านนะครับตัวนี้
มาอยู่หลังบ้านนะฮะมาโชว์ใครก็ไม่รู้นะครับหลังบ้าน นะครับเอาเข้าไป
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะมีไม้ฝาตัดนะครับแล้วก็มีบัวเดินรอบนะครับตัวนี้ก็มีบัวอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินทรายตัวนี้นะครับเป็นหินทราย เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้
อันนี้อันนี้ผมตอบได้เลยอันนี้เจ้าของบ้านตั้งใจเอาไว้ปลูกถั่วฝักยาวนะครับมันจะเลื้อยเข้ามานะครับผมไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับเราเล่นครับเราเล่นเราเล่นเราเล่นจริงๆมันคืองานตกแต่ง
อืม เอาเอางั้นเลยเหรอไม่ใช่
แต่ถามว่าประโยชน์มันมีไหมมันมีนะ คือคือเวลาแดดมามันก็สามารถ support ก่อนที่มันจะไปโดนผนัง
อืม
นะ ก็เลยต้องแต่ถ้าถามมันจะทำเป็นสแลนอะไรมันก็ไม่สวยไงแต่ถ้าทำเป็นอย่างเงี้ยมันก็ยังมีงานตกแต่งไงอย่างน้อยมันก็ยังซับ
ก็ติดติดม่านข้างในก็ได้ครับ
ก็เอาตามผมว่านั่นแหละครับเอามันก็มันเอาเอาประโยชน์คือสวยงามแล้วก็เอาใช้งานได้นะครับ
สวยงามสวยงามสวยงาม อ่าตรงนี้กับบริเวณนี้เข้ามาก็เป็น terrace นะครับ terrace หน้าบ้านนะครับก็กรุด้วยกระเบื้องนะครับกระเบื้องก็สิบสองนิ้วปกติธรรมดานะครับตัวนี้ตรงนี้ใน
เรื่องนะครับ
ในแบบนะครับในแบบตั้งต้นก็จะเป็นพวกอ่าเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้แต่สามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่าเปลี่ยนได้
อลูมิเนียม นะครับ แต่นี้ เจ้าของบ้านเปลี่ยนเองนะครับหาหาเองเปลี่ยนเองนะครับได้นะครับแล้วก็ดูแลติดตั้งให้
คือ ก็คือเลือกเนาะ เลือกถ้าเลือกเป็นไม้ก็อ่าแค่แค่ไปหามาว่าชอบแบบไหนแล้วก็เอามาเขาเรียกเอามาแทงกัน
ใช่
เออว่าราคามีเท่านี้คือซื้อมาเพิ่มตังค์เท่าไหร่จบเลยครับเลือกได้เองทุกอย่างนะครับเลือกได้เองทุกอย่าง
ก็บ้านเขาอะครับบ้านเจ้าของบ้านนะครับอยู่เองก็ต้องเลือกวัสดุเองครับแต่เราก็จะเป็นพี่เลี้ยงคอยดูว่าอันไหนดีอันไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับ
ครับ นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับข้างในพื้นนี่ก็จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตแบบและลวดลายสามารถเลือกเองได้นะครับเลือกเองได้ทุกอย่างนะครับบนเพดานนะครับเพดานนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับไฟนี่ก็เลือกเองนะครับโคมไฟตัวนี้
ไฟอันนี้ไฟเอ๊ะประมาณ
ห้องนี้ก็จะเข้ามาก็จะเป็นห้องห้องรับแขกนะครับเป็นห้องโถงรับแขกนะครับตัวนี้
ห้องโถงห้องโถงเนาะรับแขกนะครับอเนกประสงค์นะครับ
อ่ะแล้วก็มามุมนี้นะครับอ่ะเป็นห้องครัวกับห้องอาหารไปเข้ามาดูกัน
อือหือ
ชอบมากเลยโคมไฟ
นะชอบไฟไฟตรงนี้ตรงนี้แน่นอนนะในแปลนนะครับมีโต๊ะอยู่ครับแต่เฟอร์นิเจอร์ยังไม่เข้านะครับเฟอร์นิเจอร์ยังไม่เข้า
ตัวนี้เป็นโต๊ะอาหารนะครับ
อาหารนะครับ โอ้โหครัวครับเขียวมาเลยครับ ผู้ชอบเลยตัวเขียวนี่นะ
อันนี้เป็นครัว
วิว
ครัวครัวสำเร็จรูปตัวนี้เป็นครัวสำเร็จรูป
ครัวสำเร็จรูปวิตัววิวสำเร็จรูปนะครับ
ของบ้านรักก็จะออกแบบโดย Home Pro นะครับครัวพวกนี้นะครับก็ของเราก็จะ มี connection กับ Home Pro อยู่แล้วนะครับเข้าไปติดต่อได้นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของใต้บันได
อ๋อนี่นะครับนี่ เชิญเชิญชวนครับอันนี้ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ทุกซอกทุกมุมนะครับไม่ให้เหลือนะครับ ใต้บันไดก็ทำอะไรไม่ได้ก็เก็บของนะครับทำเป็นประตูเปิดปิดนะใส่ฟงใส่ไฟเข้าไปนะครับ ถัดในสักนิดนึงครับนี่ห้องอะไรนี่
อันนี้ก็จะมีห้องนอนเล็กกับมีห้องน้ำนะครับอ่าเดี๋ยว
ห้องน้ำครับห้องน้ำห้องน้ำเชิญนะครับ
ดูห้องน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำรวมข้างนอกนะครับ
ห้องน้ำนะก็จะเป็นงานตกแต่งเป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องมีโมโซโมเสสนะครับอันนี้ก็เป็น step นะครับโซนเปียกโซนแห้งห้องน้ำนี่มันฟิตไหมมันต้องแบบแบบนี้ไหมหรือยังไง
เอ่อแล้วแต่การออกแบบครับแล้วแต่ให้ไปร่วมออกแบบกับเจ้าหน้าที่ของ Home Pro ได้นะครับ
ไปเลือกที่ชอบแล้วให้ขึ้นแบบ
ใช่
สาม ดี มาก่อนนะครับขึ้นแบบ
ใช่
สาม ดี มาถ้าชอบจะเอาแบบนี้ก็ทำการสั่งกระเบื้องแล้วมาติดตั้งนะครับโดยช่างมาลักนะครับ
อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับมีห้องนอนเล็กอยู่
ห้องนอน ห้องนอนห้องนอนเล็กนะครับ อ๋อนี่เป็นห้องนอนในส่วนของชั้นล่างนะครับในโซนหน้าบ้านโซนมุมเมื่อกี้นะครับแต่พื้นพื้นสังเกตนะครับพื้นตัวนี้จะเป็นลามิเนตใช่ไหมเนี่ย
เป็นลามิเนตครับเป็นลามิเนต
โอ้โหนี่ลามิเนตนะครับ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นรอยต่อ <laughs> อันนี้อันดูแล้วเฮ้ยมันเหมือนไม้แผ่นเออมันมันเหมือนเป็นเป็นเป็นพรมผืนเดียวอะครับอันนี้คือลามิเนตนะครับ นี่ลามิเนต
อ่ะป่ะเดี๋ยวเข้าไปชมข้างบนกันนะครับข้างล่างนี่ก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำรวมมีห้องครัวมีมีโถงรับแขกนะครับตรงนี้แล้วมีห้องเก็บของใต้บันไดนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นข้างบน
ขึ้นไป นอนห้องน้ำ ครัว
ข้างบนตรง chandelier ก็จะมีหลุมนะครับมีหลุมซ่อนไฟนะครับตัวนี้ขึ้นมาชั้นสองนี่ก็จะเป็นโถง
อืมโอ้ย
ชอบมากตัวเนี้ย
เดี๋ยว
เป็นลายอย่าไปจับแรงนิ้วหัก
มันไม่หักหรอกโอ้ยมีมีข้างในเป็นกระจกนะ
ไม้น่าเป็นไม้นะเป็นไม้ฉลุเป็นไม้ฉลุ
เป็นไม้ครับ เอ่อเป็นไม้หรือว่าเป็นตัว คล้ายๆใช่ไม้ครับไม้ไม้ตัวที่ไม้
ไม้เป็นไม้ฉลุ
ไม้ฉลุนะครับถ้าบนกระจกอีกทีนะข้างหลังเป็นกระจกนะครับข้างหลังเป็นกระจกนะครับ
อืม เข้ามาตรงนี้ก็อ่าเดี๋ยวให้น้องจิวเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นห้องพระนะครับ
ห้องห้องพระแน่นอนนะครับผม พระแน่นอนครับ
ดีไซน์ไว้เป็นห้องพระนะครับตัวนี้ก็มีฉากกั้นนะครับมีประตูบานฉลุกั้นชั้นบนนี้ก็จะมีห้องน้ำรวมนะครับอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
ห้องน้ำรวมทางนี้ครับทางนี้อยู่ตรงกลางระหว่างสองห้องนะครับผม ก็อาจจะคล้ายๆกับห้องด้านล่างแต่ด้วยกระเบื้องอาจจะมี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 เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับมีเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับนี่น่าจะเป็นลายโอ้โหลาย จ้ะ
มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ
มีช่องมีช่องนะครับนี่มีช่องนะครับนี่ตั้งเป็น shower เรียบร้อยนะครับมีช่องสำหรับวางไม่ต้องมาเจาะอ่าคือไม่ต้องมาเจาะใส่ไอ้พวกแขวนต่างๆนะครับเสียกระเบื้องครับแบบนี้ครับอืมสวยๆนะครับ
โอ้ห้องนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ยอันนี้น่าจะสี่เมตรเนาะกว้างสี่เมตรเนาะ
สี่เมตรสี่คูณน่าจะสี่คูณหกด้วยซ้ำเนี่ยห้องนี้
โอ้วันนี้แบ่งโซนแต่งตัวได้เลยนะเนี่ยจริงๆเราก็ใช้กันแค่นี้นะเวลานอนนะเตียงห้าฟุตนะแล้วก็แต่งตัวกันตรงนู้นนะครับตรงนี้แต่งตัว
ใช่แน่นะ ติดแอร์แล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่ะครับมาระหว่างห้องน้ำนี่ก็จะมีห้องนอนอยู่สองห้องนะครับ
ห้องนอนห้องนึงนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับห้องนอนเล็กสำหรับน่าจะเป็นตัวของคุณลูกนะครับคุณลูกคุณลูกนะครับสบายสบายแต่มีระเบียงนะครับห้องนี้ดีตรงมีระเบียงนะครับผม
มีระเบียง
แถมระเบียงให้นะครับห้องนี้นะครับ
ระเบียงนี่บางคนเขาถามนะว่ามีทำไมไม่มีมีมันเปลืองไม่มีไม่ได้นะครับระเบียงเหมือนกับผู้หญิงไม่มีคิ้วอะครับบ้านไม่มีระเบียง
ใช่ครับมันมันต้องมีนะครับมันมันถือว่าเป็นงานตกแต่งตัวหนึ่งนะ เนี่ยก็มีเอ่อมีราวมีอะไรกั้นนะครับก็ราวก็น่าจะออกแบบคล้ายๆกันกับราวบันไดนะครับให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับมันจะได้เป็นเป็นแมทกันทั้งหลังนะครับ
อืม อ่ะตรงนี้เป็นห้อง master room หรือว่าเป็นห้องเจ้าบ้านนะครับห้องเจ้าบ้าน
ตัวนี้จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ซึ่งมีระเบียงนะครับมีระเบียงที่กว้างขวางนะครับน่าจะอยู่ประมาณสี่เมตรโอ้ยสี่เมตรทะลุไปถึงนู่นเลยนะครับน่าจะห้าเมตรหกเมตรนู่นแหละ
อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ไปชนนะไปชนห้องนู่นเลยครับไปชนห้องพระ
ไปชนไปชนตรง ห้องพระนะครับในห้องนี้นะครับความพิเศษก็คือจะมีห้องน้ำในตัวนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ
มีโซนแต่งตัวให้
อ่ามีโซนแต่งตัวมีโซนแต่งตัวก่อนนะโซนแต่งตัวก็คงจะบิ้วนะครับต่อไปก็ทางเจ้าของบ้านก็คงจะบิ้วต่อนะครับ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำ
ห้องน้ำโอ้ส่วนตัวที่ชอบห้องน้ำห้องนี้นะ ขาวดำ อืมตัดด้วยคิ้วสีดำ โอ้โหพื้นก็ยังเป็นขาวดำนะครับ ขาวดำนี่มันเข้าด้วยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
Design by Home Pro นะครับ
โอ้ โฮมโปรครับโฮมโปร
เลือกได้เองนะครับ เลือกสีเลือกลายได้เอง เลือกสุขภัณฑ์ได้เองนะครับ ไปร่วมออกแบบได้นะครับ กับเจ้าหน้าที่ สาม ดี Design ของ Home Pro นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอรายละเอียดของบ้านอีกสักรอบหนึ่งครับปานุ
โอเคครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นรหัส สอง บี อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งห้า ขีดหนึ่งนะครับสี่ห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องพระนะครับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเก้าสิบตารางเมตรราคางบประมาณอยู่ที่ สามจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับสร้างที่หนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม
สำหรับแฟนเพจนะครับที่บางทีอาจจะดูไม่ทันเนาะดูไลฟ์สดไม่ทันก็ติดตามกันที่เพจบ้านรักนะครับบ้านรักภาษาไทยนะครับรักสบริศรีกลันนะครับติดตามแฟนเพจฝากติดตามด้วยนะครับในในเพจก็จะมีทั้งอัลบั้มรูปต่างๆที่ที่เราได้สร้างไว้นะครับกับบ้านลูกค้าทั่วประเทศแล้วตอนนี้เรามีสาขาที่ครอบคลุมอยู่เกือบทั่วประเทศนะครับพยายามจะ
ครับผม ครับ
support ลูกค้าให้ทั่วถึงนะครับในส่วนของภาคเหนือก็จะมีของบ้านรักลำปางบ้านรักแพร่นะครับดูแลในส่วนของภาคเหนือขยับลงมาอีกนิดนึงเป็นเหนือตอนล่างถึงกลางก็จะเป็นในส่วนของบ้านรักกำแพงเพชรนครนายก
ครับ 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 ครับ
มาถึงกลางเลยก็เป็นบ้านรักราชบุรีส่วนบ้านรักราชบุรีจะลงไปถึงจังหวัด
อ่ะ
ทางใต้ไปถึงที่สุราษฎร์นะครับแล้วก็ขยับไปภาคตะวันออกชลบุรีครับผมบ้านรักชลบุรีนะครับผมจะดูอีสานด้วยอีสานอีกสามสาขานะครับตอนนี้นะครับอุดรสารคามขอนแก่นนะครับครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมด
ใต้สุราษฎร์แล้วครับตอนนี้ ครับอีสานด้วยอีสานด้วย
คือพยายามจะไป ทั้งหมดอะนะถ้าไปได้ไปทั้งหมดนะครับถามมันนะครับทำได้หมดนะครับผมทำได้หมดครับอยากจะไป
ครับ
นะครับอยากจะไปแล้วก็ช่องทางติดตามแล้วก็
ครับ
เพจบ้านรักนะครับแล้วก็เพจบ้านรักสาขาที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้ทั้งหมดก็จะมีเพจประจำสาขาแล้วก็ช่อง
ครับ ครับ
YouTube
YouTube นะครับ ช่อง YouTube
YouTube ก็จะเป็นวิดีโอที่ บ้านที่เราสร้างแล้วหรือกำลังจะสร้างหรืออยู่ระหว่างการสร้างทั้งหมดนะครับจะทำมาตัดต่อและก็รีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ทางเราสองคนผมอนุบรรลักษ์กับอาจารย์วรวุฒิอาจารย์โอนะครับอาจารย์โอนะครับก็ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีกันครับผม
ครับ สวัสดีคร
ครัั
บ
บ